ไอ้ช่างมึงบ่ไหว
สิได้มึงสิมึงสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ มึงสิได้กินบ่น้อมื้อนี้ <laughs> เว้ย
เอารถปั่นจริงๆนะ
คือช็อตฟีลแท้ คือช็อตฟีลแท้
เออยางเขามามึง
ย่างเข้ามาแต่จั่งหัวขวนเอาโลด
วันนี้วันนี้ใช่
มึงสิได้กินบ่น้อกาแฟมื้อนี้
เอาชาเขียว ปั่นกับเย็นครับ เอา บ่ปั่นมันสิบ่เย็น
ครับ
เอาชาเขียวปั่นกับเย็นครับ
มีมึงผู้สาวหัวขวน
แต่ว่าเอาแก้วเดียวนะเอาเอาปั่นกับเย็น
โอ้ เขามาจากมึงเข้ามาจักเทื่อไป มึงเข้ามาอีกจักเทื่อไป
บอกมันบอกไม่
ว่าแต่เข้ามาแม่นบ่
เป็นหวัดก็ได้
หวานหวานเป็นหวัดปกติไหมบ่
เอาเอาเงียบกับผมไหม เอาเอาเอาไหม
อ๋อบ่
นี่ไม่ได้กินนะมันชาเขียวนี่
สิได้กินบ่เนาะกาแฟ ขออนุญาตเด้อขออนุญาตอเมซอนเด้อ ขออนุญาตอเมซอนเด้อครับเพราะว่าคลิปนี้สิเผยแพร่ทั่วทั่วสาธารณชนนะครับ
เอาเอาชาเขียวปั่น เอาหวาน หวาน
อันนี้เป็น
เอาหวานอะไรเป็นหวานเองเลย
โอ้ย
เอาเอาหวานเอาหวานเอาหวานขึ้นมาอีก
อย่ากินหลายผมอย่ากินหวานหลายผมสิหล่น
อย่าปากรู้ อะไรนะ
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ ในปั๊มปต
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้เราอยู่ในปั๊มปตททางออกไปเขาพระวิหารนะครับทางออกไปผาหมออีแดงนะครับ
เอาหวาน
<laughs>
สะโอนจ่ายได้ไหมครับ
เอียงเกาะ
สะโอน
บ้านไหนเราเอิ้นสะโอน
โอ้กับสแกนคือกัน
อ๋อมาที่นี่ต้องสะโอนบ่
เออร่วมกันเนาะ
มาที่นี่ต้องสะโอนเนาะ
ฮะ
สแกน
ส
เออเออสแกนโอน
สแกนโอน
สแกนโอนเออ
ใช้มือได้ครับ
<laughs> โอ้ย ป๊าด เงินในบัญชีประมาณหนึ่งล้านบาท
หนึ่งหลังยังมีสองเลย
<laughs>
ปวดหัว บัตรอะไรนะครับ
บูการ
บูการ์ดมีไหมอ่ะ
ฮะมี
มีมีก็เอาดิ
โอเค
กดแม่ไปบ่มีไหม
ฮะ
ชุดยัง
แต่ว่าบัตรบ่อยู่นำกูเดะ <laughs> บัตรอยู่นำผู้อื่น
เอียง เอา สายเขียว จ้ะ
บัตรบัตรอยู่นำนางเอกฝ่ายมื้อนี้วันเกิดนางเอกฝ่ายก็เลยสิให้มันไปเอาแต้มไปแลกเอา
บ่
อันอันน้ำมันเอา
วันวันเกิดบ่
วันเกิดฝ่ายมันอยู่บนเด้อพี่น้อง
บ่
แม่นแล้วก็วันเกิดน้องชูใจด้วยนะครับวันนี้
อ๋อ
สอง นางเอกสา
Happy birthday to you ครับ
ว
ได้ยังคะ
เอาไปหยอกแล้วให้ในจะหานาทีไปหยอกแล้วจะหานาทีให้นะ
ฮะ ได้ยัง
หยอกสาวละบาดนี้พี่น้อง หยอกสาวแล้วล่าสุด
มึงมึงมึงสิได้กินชาเขียวง่ายบ่เนี่ย
บ่แม่นหยอกสาวดอกอันมันสิได้กินง่ายบ่เขาคาแต่หัว
สิได้กินง่ายบ่
ได้กินแล้ว
อุ้ย แม่นของข่อยบ่เนี่ย
บ่
อุ้ย น่ารับประทานอย่างเลย โอ้รับประทานเอาถือให้แหน่
ป๊าดได้กินป๊าดกินฮอดได้กินฮอดชาเขียว
บ่ว่าเนาะ อุ้ย
โอ้ยเขาเขาหยิกเอาตั่ว เออ เออ
นี่ เด้
หยิกใหม่ดู
อะ
สอดเข้าใหม่แล้วก็หยิกใหม่ <laughs> เออสอดเข้าใหม่เออหยิกใหม่ดูบัดนี้ เออเอาเอาว่าแล้วบ่ได้กิน
พี่ครับเอาดูดหลอดให้หน่อย ดูดหลอด
เออ
อัดถึงก็ได้ขอโทษนะ
ข้อยสิบอกแม่ยายอ่อน <laughs>
ยาปากดิ
สิบอกยายอ่อน
บอกเราเลยบ่บ่บ่พอสำเนียงเราดอกซั่น
<laughs> เป็นใด ที่นอนมามื้อนี้เป็นจั่งใด
นอนก็ สบาย
แม่นบ่ได้กลิ่นตีนดีบ่
เดี๋ยว ไปอีกแล้ว
<laughs> โอ๊ย ได้กินแบบ บ่รับเชิญบ่นอนอยู่ได้กินแบบบ่ได้รับเชิญบ่
กินตีน
<laughs>
นอนอยู่ใต้ตีนเขาแล้ว
มึงก็ไปนอนอยู่ใต้อั่นโซเฟอร์เหยียบเนาะ
จักแล้วมันมีหม้องนอนเนาะ
เลา เลาสั่งบ่เหยียบผิดแหน่เนาะ <laughs>
เดี๋ยวคันเฮ็ดเนาะ ไป พ่อไป
ฮะ
พ่อไปเวลา
พอไส
เวลาแม่พ่อไป
ไปเราย่างบัดนี้
ไปว้า
ย่างไปเวทีพี่น้อง
เย็น เย็นแน่
เอาผู้สาวมาหัวแรงแท้ <laughs>
ผมไม่ได้เอาเราก็เห็นกินหมด
บ่แล้วเดะนี่คันหัวอยู่จั่งซี้บ่แล้วเดะนี่ <laughs> ต้องบอกเลาว่ามื้อแลงไปเบิ่งว่าซั้น
มันเป็นยังไงวะอาจารย์
<laughs> เป็นจั่งใดว่าอาการว่าซั้น โอ๊ยไปหาอำเลาเถาะ
ไม่ได้อำ
บอกเขาเจ้าว่า
มันผีมันไปอำ
ปิดปิดจักทุ่มน้อ
เออเออเอาทำปีที่ถูก
ปิดหกโมงครึ่งเออได้อยู่
ฮะ หนึ่งโมงครึ่ง
เขาเล่นสองทุ่มครึ่งได้อยู่
อะไรสองทุ่มครึ่ง
แม่นไปเด้อ ไปเด้อ
อืม
พี่น้องบ่เขียวแต่น้ำเดะคนก็เขียว <laughs>
อย่าปากดูมันปากมันเปลี่ยนมันดำมันสิจะไหนอะไรไม่มีอะไรอ่ะสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพ่อไป
บ่
มาท่านพ่อติดมาขออีก
สิพามึงย่างเมือนี่ไป
ไปไปที่ไหนไป
ไปบ๊ายบายก่อน
อ่ะบ๊ายบายครับ
<laughs> บ๊ายบาย
มาใหม่มาใหม่
อุ๊ยบ๊ายบายก็เป็นวะไป
เอาคนมีมือเดี๋ยวจะไปบ๊ายบาย
เอาติ พี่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 เออ พี่ โอ้
เฮ้ย
<laughs> เขาคือหัว ฮะ
อุ้ย
ทั้งผีก็กับหัวด้วยสู
ผู้สาวได้กินมาม่าแต่แซ่บ
เอออุ๊ยเอาเสียนทั้งหัวบักนี้บ่ครับ
อย่าปากด้วยมันคือการเสียนมาม่าดิผมเว้ยวันนี้เรามาเจอทีมงานเราอีกด้วยครับ
<laughs> ฮัลโหลฮัลโหล
ซิมแม่มันแสบคือกันอยู่บ่ ยาพี่ชายกล้องงออุ้ย
กูจะบอกแม่ยายอ่อน
ผ้าข่อยเอา
กูจะบอกโซเฟอร์รถมึงว่าให้เหยียบผิด
อันนี้ ผ้าข่อยเอานี่ผ้าข่อยเอานี่ไปคืนเนี่ย
<laughs> เป็นหยัง
ไปนี่ก่อนเวลาขบไปผ้าข่อยเอานี่ไปคืนก่อน
ยังมาถามอีกเวลาคบไปคบบ่คบก็อยู่นี่ล่ะ
มันเย็นปวดเว้ย
เป็นหยังอะมันเย็นโพดว่าซั่น
ก็ได้แล้วก็ได้แล้วทำยังไงให้มันเย็นเกินเนี่ย
มันคือบ่สั่งแบบร้อนซั้นน่ะ
จังหวะแบบห่อนปั่นเนาะ
ฮะ
มันมีบ่แบบห่อนปั่น
ร้อนปั่น
เออ
มีบ่วะ
มีบ่ฮะ
ผู้สาวว่าแบบร้อนปั่นมีอยู่
ฮะ
แบบร้อนปั่นมีอยู่
แบบอะไร
นี่
ตีน
<laughs>
งานครับไอ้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 ยังเอาเอาบอกไหมบอกไหมบอกไหมโอ้ยตายเลยวันเหลือก็แล้ว
บ่ได้กินดอก
มึงหมอลำจังไหนมาเรียนหมอลำกัน
<laughs> เขาย้านให้เขาอิหยังนี่เขาคือเว้าทอถองกูว่าไปทางย้านหลายกว่า <laughs>
ตัวยังก็ว่าหัก
ไม่
มีนะตัวเดียวสวัสดีค่ะ
พระเอกเด้นี่พระเอกเด้นี่
ไป ไปยังยัง
พระเอกอันพระเอกตัวพระเอกตัวตลก
เอ้ยเอ้ยเฮาเฮาโปรโมทโปรโมทเพลงก่อน เฮาโปรโมทเพลงก่อน
เปิดเพลงบ่
หักสาวเข้าเมีย
มีข้าวแม่บ่ล่ะอยู่นี่สู้ <laughs>
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเข้า YouTube
เข้า YouTube
โอ้
พิมพ์คำว่า
ฮักสาวเขาแม่
ฮักสาวคราวแม่
อืม
อะไรนะคะ
ฮักสาวคราวแม่
ฮักสาวเขาแม่ เนี่ยมาโปรโมทเพลงกับพี่น้องครับวันนี้
เออ จูอยู่มานี่
เอออยู่เป็นอยู่เป็น
ฮักสาวคราวแม่ครับ สิขึ้นดอก
เออ
ผู้อันผู้ร้องเพลงผู้สิรอๆดอก
บอกว่าอัน
เนี่ย <laughs> คนละคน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 
บอกต้องต้องต้องพิมพ์คำว่าเอ็ม วี ด้วย
เอ็ม วี
ใช่เอ็มวี
เอ็ม วีเอ็ม วีทางหน้าแหม
ทางหลัง
เอาเหรอ
ใช่
ข้างหลัง
ใช่นั
นี่
น่ เห็นไหมรอ
นั่นละ
เอ้ยเข้าไปดูเข้าไปดูก่อนเข้าไปฟัง
มันสิมีพี่หลอกอยู่ในหัน
เข้าเข้าไปฟังก่อนเข้าไปฟังก่อน
นี่พี่หลอก
พี่หลวง นี่นะครับ
เราเป็นนะพระคุณเด้นี่แหละโอ้ยขามเถอะ
นี่นะครับผมมาแล้วครับเปิดเสียงชุดๆเสียงชุดๆ
ร่วมนะ
อืม
โอ้ขึ้นรอเดี๋ยวกัดเลยวันนี้พี่น้อง
แม่นปัด
เอาเบิ้งเบิ้งคนเบิ้งคนจังหัวเก็บไว้แต่หัวทีเดียว
เมียมึงขึ้นมาหัวเลยวะ
เก็บไว้แต่หัวทีเดียวเอาลุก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 
ขึ้นมาหัวเลยวะ
ลุกลุกเบิ้งลุกเบิ้งลุกเบิ้งโอ้ตายแล้ว
แต่ละหัวหัวบ่ขึ้นแล้ววะนี่
ตายแล้วพี่น้องเย็นเลยพี่น้องเขาเย็นหนาเขาอยู่คน
ในเอมี่มันก็ท่าหน้าขาวโพดเนาะ
บริษัทไหนพี่อันนั้นเป็นกล้องเขา
เอาเหรอ
เอาเบิ้งก่อนจังหัวเอาเอาให้เขาขายของไปละ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับที่ไทยรบกวนครับไปมึงจะไปสิงเพิ่นนี้บ่รบกวนแล้วครับ
โอเค ขอบคุณครับ แตงคิวหลายๆครับ
บ๊ายบายเอาพี่น้องฝากคุณพี่ฮักสาวข้าวแม่แล้วก็ที่เกิดมาของน้องเงาะครับ
ครับผม
อันเอาผู้เฒ่าเอาบุญ
ขาของเถาเอาบุญเออ
เอาดิ ขอของเฒ่าเอาบุญครับพี่น้องครับของเงาะหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไปพ่อไป
ครับ พ่อไปกัน
มึงพ่อไป
ว่าพระท่านพ่อ
เอา
มันมีคนแนมห้องอยู่
บ่
ไปสัมผัสเขาไป
ฮะ
สัมผัสเขาก่อน
เดี๋ยวไปสัมผัสคลิปหน้า
คลิปไหนคลิปไหนอีพีไหน
ไปสัมผัสคลิปหน้า อี พีหน้า
เอา สำหรับ อี พี นี้เอาไว้แค่นี้ครับ
ครับ อีพีหน้าอีพีหน้า
ฝากกดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม
ช้างจักรพันธ์ระเบิด Official ครับแล้วก็
ครับผม เงาะน้อยลำเพลิน Official ครับ
โอ้ยครับ อี พี หน้าสิพาน้องน้องน้อยไปหลอกหลอนผู้ใดพี่น้องตามไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
สวัสดีครับ